สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกกันเลยจ้า แนวทางนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของแอดดาสายรูดเนาะจ้าแอดดาบอกว่างวดนี้ อ่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสามตัวมีมีอยู่ที่หกอ่าแปดหกสี่เจ็ดเจ็ดห้าสามแปดหนึ่ง โทษนะคะพี่น้องเนาะสองตัวมีอยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าเจ็ดสี่สองสามหนึ่งสองศูนย์เน้นเน้น แปดหนึ่งเจ็ดห้าหกสี่ถ้าเป็นเบิ้ลกะ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดมักแนวทางของแอดดาสายรูดกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าดับ ห้าสิบโตไปกลับเลยว่าสั้นพี่น้องอ้าวแอดแสงเดือนเนาะจ้ะผู้ใดดับล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเอาไปเบิ่งพี่น้องจ้าตรงใจกับเลขดับเจ้าของบอเนาะค่ะหรือว่าเลขเด่นถ้าเลขเด่นก็อย่าเอาถิ่มเด้อพี่น้อง เฮ้ยเอาคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนเนาะค่ะเอ้ยเด่นล่างเนาะจ้ะเด่นล่างแนวทางของอาจารย์สมมอนชิโร่เนาะค่ะเนาะเอ่อเพิ่นให้มางวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งสองมาหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะงวดนี้เจ็ดแปดเก้าเด่นอยู่ที่เจ็ดแนวทางเด่นล่างอาจารย์สมมอนชิโร่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปุ้ยแอดปุ้ย เอ่อแนวทางเทิงเพิ่นได้พี่น้องแต่เพิ่นบอกว่าตะลงลางลงลางเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้เลขเด่นเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ลองจับเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นให้มา เอ่อเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ สามศูนย์หก เจ็ดสี่หกเนาะพี่น้องลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าตัวไหนจะมางวดที่แล้วลงลางหนึ่งหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง งวดนี้อยู่นี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเลขแอดปุ๋ยมีศูนย์เนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เนาะ หกสองตัวมีเบิ้ลหกหกหรือเปล่าพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดปุ้ยเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมามาสอง เอ่อมาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์ก้าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว เข่าสามสี่สามห้าเนาะจ้ะเนาะเข่าโตดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางสี่สามกับห้าสามงวดที่แล้วเข่าทั้งสองเข่าทั้งสองสูตรเลยเนาะพี่น้องเอาสูตรนี่แคปหน้าจอเลยพี่น้องจ้า แคปหน้าจอชัดบ่ค่ะพี่น้องคะ ชัดไหมคะสำหรับแนวทางเอ่อมาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้าเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนว่าซั่นพี่น้องคู่โต๊ดบนก็สิเป็นของแท้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดออกมาแล้วเนาะเพิ่นบ่บ่เข้าหลายก็เลยบ่เฮ็ดออกมาเนาะจ้ะงวดนี้มาสามหนึ่งกับสามเก้าว่าซั่นแนวทางคู่โต๊ดบนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสุดปีดเนาะค่ะแอดสุดปีดบอกว่าแปดหกเก้าห้าเก้าแปด สองตัวอยู่ที่เก้าแปดและหกเก้าว่าซั่นดับสองบนว่าซั่นเด่นบนหกกับเก้าเด่นล่างแปดกับเก้าว่าซั่นเนาะจ้ะเลขตารางมันมีเก้าแปดหกห้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดสุดปีดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้ใหญ่ใจดีว่าซั่นงวดที่แล้วเอ่อแลนบนล่างสามเข่าสามหาแต่ว่าออกข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้สิบหกสิงหาวิ่งบนหก หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง หก หก สี่ หนึ่ง สี่ข้างล่างเด่นสามเด่นคักๆก็คือสามแปดว่าซั่นสำหรับแนวทางเลขลับผู้ใหญ่ใจดีว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขถูกปูของแอดมุกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าแปด สอง สี่ สอง สี่ สอง แปด แปด สี่ว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางเลขปูอ่าเลขถูกแอดอ่าถูกปูแอดมุกเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าของคุณแม่กทมว่าซั่น เด่นล่างเลขล่างเด่นหาล่องแปดเนาะจ้ะสองตัวล่างห้าหกกับห้าเจ็ดว่าซั่นแล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายของแม่กทมอีกเนาะพี่น้องเนาะอ่าบนเจ็ดสี่หก หนึ่งสี่ห้า สองตัวเทิงคือสี่หก สองตัวล่างคือห้าหกแม่กทมเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำมาสั่นสองตัวล่างพี่น้องจ้าชุดเต็มแคปหน้าจอเลยตรงๆบ่ต้องกลับเม็ดเดียวเจ็ดหนึ่งว่าสั่นแต่ว่าชุดเต็มมีเด้อพี่น้องจ้าแคปหน้าจอไปดูเลยนะจ้าจากแนวทางแอดลูกสายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มักกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนเซ็นซอกกล่าวว่าสั่นพี่น้องสรุปโค้งสุดท้ายฟันอ่าฟันบนว่าสั่นสองหนึ่งห้า หนึ่งห้า สองห้า สองหนึ่งกันหนึ่งสี่ก็สองสี่ข้างล่างเจ็ดแปด เจ็ดเก้าและแปดเก้าว่าสั่นสำหรับแนวทางคนเซ็นซอกกล่าวว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูน อ่าเด่นบนของแอดการ์ตูนเราบอกว่าเด่นบนสอง สาม สี่ว่าสั่นสองตัวบนอยู่ที่สอง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดอ่า บนไปกับลูดหาว่าสันพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามนุษย์ล่าฝันว่าสันเนาะค่ะเนาะมาเมิดล่าเงินหมื่นว่าสันพี่น้องเก้าเก้าศูนย์กับเก้าเก้าห้าว่าสันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้แคปหน้าจอเลยนะพี่น้องนภัสแจ่มจรัสศรีสำหรับผู้ใดรอแนวทางแอดข้าวปั้นเพิ่นยังบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะรอไปก่อนเนาะจ้ะแอดข้าวปั้นยังไม่มาเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างว่าสันจ้าพี่น้องจ้าแนวทางสองตัวล่างอ่าไทยแลนด์ปุ้นปุ้นว่าสัน ล่างกันบนว่าสันเน้นสองหากับสองเจ็ด สองสองเป็นตัวกันเด่นสองล่างว่าสันเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาไปเลยค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวนะจ๊ะพี่น้องเนาะเด่นบนตัวเดียวของแอดหนุ่มมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเด่นบนตัวเดียวอยู่ที่หกว่าสั่นค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะว่าแนวทางเพิ่นสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอด นอแอดโนว่าสั่นเนาะพี่น้องแอดนอแอดโนเนาะจ้ะ เพิ่นให้มาพี่น้องจ้ะมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเจ็ด สี่สามเจ็ดห้าสามเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เก้าสามสี่เก้าสามห้าเก้าศูนย์สี่และเก้าศูนย์ห้าพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามาครบสามตัวเทิงพี่น้องจ้ามาครบสามตัวบนมีหนึ่ง สาม สี่ ห้า แปดเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเขาหาสี่อ่าสี่หาสามงวดนี้เพิ่นจับให้พี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าหนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า สาม สี่ แปด สาม ห้า แปดว่าซั่นพี่น้องแล้วก็ สี่ ห้า แปดพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะมักตัวใดกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนแอดทอนเนาะพี่น้องเนาะสามตัวบนแอดทอนเพิ่นวางงวดที่แล้วหาสี่ห้าสามกับสี่ห้าเจ็ดเนาะจ้ะมาสี่ห้าสามเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์สามและเก้าศูนย์เจ็ดพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดสำหรับแนวทางของแอดทอนเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า